รินเดเระจัง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ The Sims สาม กันอีกแล้วนะคะ และ อี พี นี้นะคะจะเป็น อี พี สุดท้ายของภาคเจ้าหญิงราพันเซลนะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เนี่ย เราก็จะได้เล่น The Sims สี่ Royalty and Legacy นะคะ หรือว่าภาคราชวงศ์ วันนี้เปิดคลิปแบบต้อนรับภาคใหม่สุดๆนะคะ แล้วก็ต้อนรับวาเลนไทน์เช่นกันนะคะ ดูสิคะ วันนี้ยูจีนปล่อยผมด้วยแต่แอบหัวล้านนิดนึงนะยูจีน แล้วก็เจ้าหญิงทั้งสามนะคะ วันนี้เปลี่ยนชุดด้วยค่ะ ชุดนี้นะคะมาจากร้านค้าใน The Sims เนาะ เป็นคอลเลกชันพระราชวังแวร์ซายนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าสามชุดแบบนี้เลย แล้วก็ชุดผู้ชายสามชุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีพวกแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เป็น store collection นี้เลยนะคะ ชอบชุดมากเลยอ่ะ ราชวงศ์สุดๆเลย ชุดต่อไปนะคะ ชุดนี้ แล้วก็ชุดของเซลลี่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ชุดของยูจีน ทำไมเซลลี่ไปเต้นรำไกลจังเลย อยากให้เขาเต้นด้วยกันเนี่ย ได้ไหม อ้าว ไม่อยากเต้นจังหวะช้า โอเค งั้นลองมาแบบว่าเต้นไปเรื่อยด้วยกัน ก็จังหวะช้าเนี่ยเขาไว้ให้คู่รักเขาเต้นกัน เต้นรำ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู สถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะ นี่เต้นด้วยกันแล้ว เอ่อ ตอนที่วิรินแบบหาเกี่ยวกับพระราชวังแวร์ซายเนี่ย ก็เลยเจอสถานที่แห่งนี้สวยมากค่ะทุกคน เป็นเหมือน เอ่อ ร้านอาหารหรูในฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เลยอะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูนี่ ประมาณนี้นะคะ ก็เลยนำมาลงที่เมืองนี้ แล้วก็ให้ราพันเซลซื้อไว้เลยนะคะ เป็นเจ้าของ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่จะเปิด แต่ตอนนี้ยังไม่มีแขกมาเลยนะคะ กะว่าจะจัดงานเลี้ยงที่นี่ด้วยนะคะ จะได้เชิญราชินีแล้วก็พระราชามานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นดีไหม โอเค เราจะไปทำอย่างอื่น แล้วก็ให้ เจ้าหญิงนะคะ ลูกๆฝึกเต้นรำกันต่อไป หมากรุกนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ในพระราชวังแวร์ซายด้วยนะ คืออยากจะเปลี่ยนลุคของยูจีนก็เลยแบบว่าเปลี่ยนทรงผมเป็นปล่อยผมยาวแบบนี้ จะได้ดูแบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ
Wibzavat Zandahan.
ยิ่งขึ้นอะ โอ๊ยไม่ไหวแล้วแหละ แอน ทำไมไม่เล่นต่อ เล่นต่อไม่ไหวนะ น้องแอนคืออยากเข้าห้องน้ำสุดๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นล่างด้วย โอเค รูบี้กำลังเดินไปพอดีเลย รูบี้ก็อยากเข้าห้องน้ำเหมือนกัน เป็นเหมือนร้านอาหารคาเฟ่ทุกคน คือมันสวยมาก ดูสิคะ หรูหรามาก แต่ว่าอันนี้ก็คือกินไม่ได้ เป็นเหมือนของตั้งโชว์อะไรพวกนี้ ถ้าจะกินเนี่ยเราเอาเอามาสั่งที่เคาน์เตอร์ได้นะคะ หรือว้ายแย่แล้ว ทำความสะอาดด่วน เดี๋ยวหนูเสิร์ฟให้ใหม่นะคะ หรือจะมากินที่โต๊ะอาหารตรงนี้นะคะ โอเค เราจะเสิร์ฟใหม่แบบนี้เลยอะอะน้อง เอาทิ้งแล้วหายไปเลยเหรอ โอเค นี่ค่ะ จัดวางเซตอาหารงานเลี้ยงใหม่ คือมันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สวยมาก แบบต้อนรับราชวงศ์สุดๆ คือเผลอแป๊บเดียวหกโมงแล้ว มีเครื่องดื่มอะไรให้หนูลองชิมไหมคะคือทุกคนมาสั่งอาหารกันหมดเลยเหรอ เอาทุกคนเลยอ่ะ เอาเราลองไปกินแบบว่าอ่าของกินดีกว่า กว่าจะรอเครื่องดื่มตั้งนาน นี่ได้แล้วนะคะ เป็นเครื่องดื่มประจำอะไรวะ
Ziglarf? Dejka.
หนูขอด้วยค่ะ มานั่งทานตรงนี้เลย จะจัดงานเลี้ยงยังไงคะเนี่ย ทันไหมเนี่ย มืดค่ำแล้วด้วย อ๋อ น้องไม่ได้สั่งเครื่องดื่มนะคะ น้องสั่งนาโชมากิน โอเค
Mm.
ของกินเล่น พูดแล้วก็อยากกินนาโชเลย
Mm.
ส่วน อ่า หนูล่ะ
Purga Vigev.
สั่งเครื่องดื่มอีกแล้ว ยูจีน เราไปเข้าห้องน้ำกันเถอะ
Maja! What?
ไม่ยอม
Shab!
ไม่มีใครลุกขึ้นเลยนะ
Balag! Antavet!
จะให้ฉันแพ้เธอเหรอ ไม่ยอมหรอก <laughs> ก็ได้ ยูจีนก็ลาดตรงนี้เลยแล้วกัน ฉันไม่ไหวแล้ว ถึงขั้นวิ่ง แล้วเป็นเซลแต่เรายังไม่รู้ผลเลย <laughs> ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย อีก สี่สิบ นาทีนะคะ จะลาดแล้ว โอเค รีบเข้าห้องน้ำ เป็นห้องน้ำรวมนะคะ ผู้หญิงผู้ชายเข้าได้เลยที่นี่ อ้าว สั่งอีกแล้ว สั่งเครื่องดื่มอีกแล้ว แล้วคือเปิดร้านตัวเองแต่ก็ต้องเสียเงินด้วยนะคะ บาร์เทนเดอร์บอกว่า
Death, Ganifa.
เด็กวัยรุ่นพวกนี้ไม่เคยดื่มกันเลยหรือยังไง แย่แล้วแย่แล้วทันไหมเนี่ย งานเลี้ยงของอาริอาน่าของราชินี แย่แล้วเราเราเชิญมาที่นี่ได้ไหมคะ คือว่าเรามีบาร์เทนเดอร์แต่ว่าเราไม่มีสาวใช้แม่ครัวมาทำอาหารให้นะคะ ก็เลยจะต้องเป็นหน้าที่ของราพันเซล ไม่เป็นไร เพราะว่าราพันเซลเนี่ย ทักษะทำอาหารระดับสิบแน่นอน ทำขนมปังได้ น้องอยากจะเรียนรู้การผสมเครื่องดื่ม ลองไหม ลองไหม อ่า มีแต่ให้สั่งอ่ะ ทำไมไม่มีเรียน รู้
Purga Vigev.
จบเลย ซื้อเครื่องดื่มให้ทุกคนเลยละกัน วันนี้หนูเลี้ยงเองค่ะ
Zaz!
ใช้เงินครอบครัวนะคะ
Opla! Web.
ทำไมฝึกไม่ได้หรืออาจจะต้องรอให้บาร์เทนเดอร์กลับบ้านไปก่อน
Mm. Mm-hmm.
ไม่มีให้เขากลับด้วยแฮะ
Huh.
มีพูดคุยกับเขา
Oh. Uh-huh.
ยูจีนสอนรูบี้ร้องเพลงเหรอคะ ร้องเพลงฝรั่งเศสด้วย สรุปว่า เอ้าดุทำไม อ่ะแล้วทำไมมีแค่สี่แก้วเอง
<laughs>
เอา
Fliesel
ยูจีน
Gafola.
คุณพ่อคะดื่มไม่ได้เหรอ
Yips.
เอาบาร์เทนเดอร์จะเก็บแล้ว
Gondo
ไม่นะคะ
Bateliabni.
อันนี้พ่อหนูยังไม่ได้กินเลยทำไมเก็บแล้วล่ะ
Neska Wezaluna.
โห เดี๋ยวไล่ออกเลย
Ah, Minyor.
Germ Tipsy.
เดี๋ยวไล่ออกเลย เฮ้ย อย่าไปเก็บสิ เฮ้ย บาร์เทนเดอร์จะเก็บจริงเหรอ อ๋อ นำมาเสิร์ฟที่นี่ค่ะ หนูขอลองชิมด้วยสิ เครื่องดื่มโรแมนติก เดี๋ยวเรานำเครื่องดื่มนี่นำไปให้ได้นะคะ ไปให้กับราพันเซล แต่ยังไม่ได้กินเลย <laughs> มีแค่เหลือสองแก้วแล้ว อ้าว น้อง เซลลี่กินไปสอง เอ่อ ราพันเซลบอกว่าเดี๋ยวสั่งเองก็ได้
Huzzah.
<laughs> ยูจีน เหลือแก้วสุดท้าย นำไปให้กับภรรยา อ่ะอ่ะอ่ะยายผมทอง อ๋อ ราพันเซลไม่ได้สั่งเครื่องดื่ม แต่ว่ากินสตูนะคะ น้องแอน น้องแอนง่วงนอนมากเลยนะคะ เวลาคือผ่านไปไวมากแป๊บเดียวก็คือตีหนึ่งแล้ว
Flark, Gazan Gluva.
คือ อ่ะ
Ma, Dani.
เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาจะให้ดื่มยังไง
Senabo.
นี่ก็ยื่นให้ อร่อยนะ โอเค น้องแอน
Mm-hmm.
น้องแอนควรจะกลับบ้านไปนอนนะคะ ไม่ไหว โอ้วันจันทร์ด้วยอ่ะ มีไปเรียน แล้วกลับไปนอนเลย จะบอกว่าชุดที่ลูกๆใส่เนี่ยจริงๆแล้วต้องเป็นวัยหนุ่มสาวก่อนนะคะ พี่ลินเนี่ยลง mod เอ็น อาร์ เอ เอ เอส นะคะ mod อันนี้ก็สามารถตั้งค่าให้วัยรุ่นเนี่ยใส่ชุดของวัยหนุ่มสาวได้ <laughs> คือคือเพิ่งรู้ว่าทำได้เพราะก่อนหน้านี้ชุดแต่ละอย่างที่อยากจะใส่อ่ะ คือเด็กๆใส่ไม่ได้เลย เพิ่งรู้ว่าทำได้ก็เลยทำให้น้องๆได้ใส่ชุดวัยหนุ่มสาวได้นะคะ อะไรอ่ะ มีร้านปิดด้วยเหรอ คือเราเป็น อุ๊ย เราเป็นเจ้าของไม่ใช่เหรอ เขาให้เราออกมาจากร้านนะคะ น่าจะต้องกลับแล้วแหละ ใช่ไหม โอเค อ่า น้องก็กลับแล้ว จบเลย แล้วเราเข้าไปไม่ได้เหรอ เหมือนจะเข้าไปไม่ได้แล้วนะคะ อ้าว เข้าไปไม่ได้ เราทำไง เข้าไปดูอะไรไม่ได้เลยเหรอ ต้องรอเปิด สิบเอ็ดโมง ร้านปิดแล้วครับ <laughs> วันแรกก็คือยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการเลย อ่ะ คู่นี้ให้มาหวานกันนิดนึง ต้อนรับวาเลนไทน์หน่อย โอบกอดหน่อยสิ เอ้า ยูจีน นั่ง ลุกขึ้นเพื่อขำ โอเค อย่าเพิ่งลุกนะ อย่าเพิ่งลุกนะมันเซล ซิมคือทำอะไรไวมากเลยพี่รินเลือกอบกอดแทบจะไม่ทัน อ่ะ นี่รอบนี้ มาสิ
Baku.
Glibs.
Dilawa.
เออแต่
Nibazan.
ฝนเริ่มตกแล้วนะยูจีน ยูจีนปล่อยผมก็ดูเหมือนเจ้าชายเลยนะคะ
Wib.
ไม่เป็นไรหรอกนะ ฝนหรือว่าลูกเห็บเนี่ยทุกคน
Nalisan.
อืม
Mm-hmm.
โรแมนติกกันนิดๆฟ้าร้องแล้ว เราต้องกลับบ้านแล้วนะยูจีน เธอกลัวเหรอ ฝนแค่เนี้ย ไม่กลัวหรอก ได้อยู่กับเธอ ฉันก็มีความสุขที่สุดแล้ว ท่ามกลางฝนตก คู่เดทของเราก็
Mm.
นัว ไม่เลิกนัว
Mm.
คือมองเข้าไปข้างในร้านได้แต่เดินเข้าไปไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่กันนิดนึง โรแมนติกถ่ายภาพโรแมนติกด้วยกันยังไม่มีรูปคู่เลย เออ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเปิดตอนไหนเนี่ย ไฟก็เปิดแล้ว มีแค่ล็อกประตูแล้วก็อันนี้ก็คือแบบ อ่า แก้ไขแต่ตกแต่งใหม่ ฝนเริ่มตกหนักแล้วสิ แต่เราก็ยังไม่ย่อท้อนะคะ ในวันที่ฝนตกเราก็สวีทนะคะ <laughs> พอความสูง เขาไปหลบฝนยังไงเนี่ย มีทางเดียวต้องกลับบ้าน โอเค เออ ตู้นี้วูฮู้ได้ไหม เอาได้เหรอ โอ้ยอยากจะลองอ่ะ ยูจีอย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งกลับ อยากให้ราพันเซลกลับมาที่นี่ใหม่ เอ้า เอาไม่เห็นได้เลยอ่ะ เหมือนวาร์ปไปเลย เป็นการวูฮู้แบบ เดี๋ยวนะ วูฮู้แบบ ดูไม่ได้ เอ้า วูฮู้จริงๆเหรอ เหมือนไปวูฮู้ที่ไหนไม่รู้แล้วก็กลับมาที่เดิม โอเคกลับบ้านค่ะกลับบ้าน อันนี้อะไร หวาดกลัวเริ่มจะสติแตกจากตู้โทรศัพท์แล้ว ใช้เยอะเกินจนซิมหลอน วันนี้เราจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่นี่ คนอื่นๆเปลี่ยนชุดแล้วกลับมาที่เดิมต่อยังอยากอยู่ที่นี่ ว่าแต่แขกยังไม่มาเหรอคะ แย่ละ คืออันนี้เราต้องเป็นคนทำความสะอาดทุกครั้งใช่ไหม บาร์เทนเดอร์คนเดิมอยู่แล้ว น่าจะเปลี่ยนคนได้ โอเค เดี๋ยวเราเสิร์ฟใหม่อีกรอบนึง คือรอบนี้กลับมาจะสามารถทำอาหารได้อีกไหม เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ อู้รอบนี้เป็นติ่มซำเหรอคะ อันนี้เขาก็จะสุ่มมีติ่มซำคุกกี้ ยูจีน ขี่เอ่อแม็กซ์มาด้วยนะคะ แม็กซิมัส เอาเป็นไงเนี่ย เดินติด เดินติด โอเค ไหนลองซิเดินได้ไหม แล้วเข้ามายังไงเนี่ย รอบนี้ก็คือยูจีนเนี่ยกลัวตู้โทรศัพท์นะคะ ก็เลยมากับแม็กซ์เนี่ย แล้วแขกเราอยู่ไหน ยังไม่เห็นเลย เขาบอกว่าแขกคนแรกมาถึงแล้ว แต่ยังไม่เจอใครเลย ราชินีอยู่ไหนคะ ราชาอยู่ไหน หรือเขามากันไม่ได้ที่นี่ สลี่ผิดชุด ไม่ใช่ชุดนี้ค่ะ หนูชอบสีนี้นี่คะ ไม่ได้ไม่ได้ เราจะให้ใส่ชุดพระราชวังแวร์ซาย โอ้โห ดูท่าเข้มงวดมากเลย ยังกับทหาร โอเค มีคนโทรมาละ โทรหาหนูเองค่ะ ควีนนีเวลอีกละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
Maybe Lorb.
ลืมอ่าน คือชวนเดท แต่หนูไม่ไปละค่ะ กอดกันต่อนะคะ มองลูกๆเต้นกัน น้องแอน ตอนนี้น้องแอนเนี่ยมีงานแสดงนะคะ แล้วดูท่าเต้นของลูกๆสิ แล้วอย่างนี้เราจะไปเต้นรำกับผู้ได้ไหม น้องเต้นกันท่าแบบว่าตลกมากเลยอ่ะ เออเรียนรู้การร้องเพลงสักนิดนึงมา
Mm-hmm. Mm. Uh-huh.
สอนร้องเพลงกันต่อ ขอสลับมาเล่นครอบครัวราชินีนะคะ อยากรู้ว่าทำไมไม่ไปงานเลี้ยงลูกสาวเลย ก็เลยต้องมาเล่นนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่งานเลี้ยงกันนะคะ คิดว่าอยากจะให้ราชินีกับกษัตริย์เนี่ยมีทายาทเพิ่มอีกคนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าจะให้คลอดก็คงลำบากหน่อย ก็เลยคิดว่าจะรับเลี้ยงเด็กนะคะ เราจะรับเลี้ยงเด็กนะคะ โอเค คุณอยากรับเลี้ยงเด็กเหรอ
Ibler.
วิเศษไปเลยนะ
Azaki Ibler.
เราจะส่งนักสังคมสงเคราะห์ไปยังพื้นที่ของคุณทันที เพราะว่าลาพันเซลเนี่ยไม่ค่อยกลับมาที่
Mm.
วังนะคะ
Ripness.
พ่อกับแม่ก็เหงาบ้างแหละ
Mm.
ก็เลยจะรับเลี้ยงเด็กงานก็ขึ้นว่าว่างงาน
Salva.
เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำงานที่ไหน
Oh. Oh.
แต่เวลาชวนไปงานเลี้ยงจะติดงานตลอดเลย
Oh. Ah.
ซิมชอบไปเป็นแคชเชียร์ นึกออกใช่ไหม แต่พอกลับมาเล่นที่เปล่านะ
Mm.
เราก็อยู่บ้าน
Mm.
ทารกนะคะ เป็นผู้หญิง เพเนโลปี้ค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ดูนั้นสิ แก้ม โอ้โห แต่งหน้าด้วย เพเนโลปี้เนี่ยเป็นตัวละครจากซีรีส์ใน
Uma. Oshibina.
Netflix นะคะ
Mm.
เรื่อง Bridgerton ซึ่งพี่รินเนี่ยดูจนถึงซีซั่นสามแล้วนะ
Manjumuna. Mm.
ตอนนี้ล่าสุดมีซีซั่นสี่นะคะ เพิ่งจะเริ่มดูช่วงที่รอเดอะซิมสี่ราชวงศ์เนี่ยแหละ แล้วเพเนโลปี้เป็นตัวละครที่พี่รินชอบมาก ก็เลยจะให้มาเป็นลูกบุญธรรมของราชินีนะคะ หลังจากนี้นะคะ ราชินีจะได้ไม่เหงาแล้ว โอเค เราอุ้มน้องมานอนที่เตียงนะคะ นี่ค่ะ อุ้มมาวางไว้ที่เตียงเลย
Mm. Nabashuna.
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเพเนโลปี้ไปรู้จักกับราพันเซลด้วย นี่ไง มีลูกสาวนะคะ ราพันเซลแล้วก็เพเนโลปี้นะคะ มาอีกแล้ว full moon มาอีกแล้ว เสียงหมาหอนมาอีกแล้ว อยากจะให้ดูหน้าน้องชัดๆอีกรอบนะคะ เพเนโลปี้แต่งหน้าจริงๆด้วย จะบ้าตาย ซอมบี้ทั้งเมืองละ เอลซ่า V สาม V สี่ V ห้า โอ้ยเล่นกลางคืนไม่ได้เลยแสบตาจริงๆ เดี๋ยวรอช่วงเช้าเลยละกันนะคะ ว้ายร้องแล้วต้องเปลี่ยนผ้าอ้อม โอเค เพเนโลปี้อย่าร้อง
Sheba Lar.
อ่ะเรียบร้อย ร้านที่จริงอ่ะ วังของราชินีแล้วก็ร้านอาหารของราพันเซลเนี่ย ใกล้กันมากเลยนะ เราก็จะพาเพเนโลปี้ไปด้วย ดูน้องน่ารักมากเลย ได้ไปเดินเล่นด้วยนะคะ ราชาน่าจะใกล้ถึงแล้วนะ เพราะว่ารีบออกไปเลย เอ้า
Go.
ตรงนี้เข็นไม่ได้เหรอคะ
Askanu.
อ๋อ น่าจะเป็นเนินเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะได้เจอกันทั้งครอบครัวสักที มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโทรให้ราพันเซลมาที่นี่ อ่ะ รอบนี้ได้ไหม ซื้อสิ่งของอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าไปเป็นแคชเชียร์อีกแล้วอ่ะ แม่มาที่นี่แล้วจ้ะลูกอ่ะ
Churovo.
วางเพเนโลปี้ลง โอเค ก็จะมาทั้งหมดเลยนะ อ่ะ อ้าว แล้วไม่มีชื่อราพันเซลหรือว่าได้ไหมเนี่ย สรุปว่าพี่รินต้องกลับไปเล่นราพันเซลแล้วก็ให้มาที่นี่อีกแล้วค่ะ เกมชอบสุ่มให้คนที่เราไม่เล่นไปเป็นแคชเชียร์อ่ะ
<laughs> Zubazina. <laughs>
น้องบอกว่าจะมา
Noom. Um, Noomlock. Ah, Drigala.
แต่ดูเหมือนว่าเด็กๆจะมาไม่ได้เพราะว่าติดเรียนนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอที่นี่ละกัน
Oh, Shimlanawa.
โอเค คิงสั่งอะไรดื่มดี เมนูเยอะไปหมดเลย
Matinuba.
สุ่มสักอย่างละกัน
Achipuli.
Biba Yelpsaklu.
เดี๋ยวกะว่าจะมาถ่ายรูปครอบครัวที่นี่ด้วยนะคะ
Manininish. Mm.
น้องน่ารักจังเลย
Lorbu.
น่าจะมีผมเนาะ จะได้แบบว่าดูไม่หัวโล้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะอ่าป้อนนมด้วยนะคะ
Abizubani.
อาจจะวางลงอีกแล้ว จะไปสั่งเครื่องดื่ม ไม่มีคนรับใช้มา
Tuna.
มาแล้วค่ะ ยูจีนมาไวมาก แม็กก็มาจริงๆด้วย เออแต่ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย เดี๋ยวนะ เปลี่ยนไม่ทัน อ่าเป็นชุดทางการนะคะ
Keen, Manal, Longi, Dusha.
จะแนะนำเพเนโลปี้ให้หนูรู้จักไหมคะ
Makifulima, Mamu.
นี่เดี๋ยวเราเล่นกับเพเนโลปี้ด้วย
Itsunaki. Darcy, Hmm.
เอ้า ยู จีนเป็นอะไร
Kiani Nuki. Bana.
ยูจีนประท้วงอีกแล้ว
Raj,
เปลี่ยนชุดเร็ว ใส่ชุดทางการ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราเล่นกับน้องนะคะ พีเนโลปี้น้องสาว ก็เป็นน้องสาวบุญธรรม ว่าแต่คิงหายไปไหนอีกแล้วคะ คิงหายไปอีกแล้วอะหรือว่าเราจะแบบว่า add ราชินีกับ กษัตริย์เข้ามาในครอบครัวก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวคงจะหายไปอีก เดี๋ยวยังอยู่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะว่าหายไปแล้ว อ่า เดี๋ยวเรากอดกับพ่อ อย่าบอกนะ หายไปอีกละ เอาอีกละ ไปเป็นแคชเชียร์ ดูสิทุกคน แล้วก็มาเป็นแคชเชียร์ที่ร้านแบบ
Gosh.
ในพลานน่ะ โอ้โห มีทั้งแบบว่าอะไรเนี่ย
Blarg, Gazim,
ล่าสัตว์นู่นนั่นนู่นนี่
Who? Lupta, Indigo Web.
จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไหม ไหนๆก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วพี่คิดว่าเราอาจจะต้อง add
Dripta, Gua.
เข้ามาในครอบครัวก่อนนะคะ
Niglop.
พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วค่ะ คลิป ยี่สิบ นาทีเล่น สอง ชั่วโมงมีอยู่จริงค่ะ กว่าจะให้ทุกคนมาอยู่ในซีนนี้ได้ อันนี้คือต้องปิดระบบอิสระของซิมเลยนะคะ ให้ซิมมานั่งเฉยๆแบบนี้เลย ราพันเซลอุ้มเพเนโลปี้อยู่นะคะ แล้วก็ราชินีราชา แล้วก็ลูกสาวทั้งสามนะคะ โอ้โห ผู้หญิงทั้งบ้าน รวมกลุ่มพูดคุย
Hmm.
พูดคุย
Akate Jiggin.
นี่เห็นไหม ซิมก็จะเริ่มพูด คุยอ๋อแบบนี้คือ
Up, blue, blue, blue.
ง่ายเลย
Best Demo.
ซิมจะไม่ทำอะไรเลย นอกจากเรากดให้ทำ ไม่ลุกขึ้นไปไหนเลยด้วยทำไมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก
Eh. Whoosh, Nagnis.
จะได้มีฉากนั่งพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
Wabi.
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะคะที่นี่กันด้วย
Log, log, log. Arcdop.
จะได้
Salt, dibby, dibby, dibby.
ปิด จบภาคนี้ไปเลยนะคะ
Squash, dizim.
ก็จะใช้มอดท่าโพสถ่ายรูปเนาะ กำลังคิดอยู่ว่าจะถ่ายที่ไหนดีเนี่ย เรียบร้อยค่ะ และในที่สุดนะคะ The Sims สาม ภาคราพันเซลก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ มาอำลาวันนี้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย The Sims สี่ ภาค Royalty and Legacy พร้อมให้เล่นแล้ว แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย